สวัสดีค่ะ โอ้พามาดูความน่ารักนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะสามพี่น้องนอนด้วยกันนะคะ นี่นะคะ นอนด้วยกันน่ารักมากเลยสามพี่น้องนะคะสามพี่น้องตระกูลไข่นะคะ มีไข่เจียว ตรงกลางคือไข่นิลนะคะ แล้วก็ไข่ดาวนะคะไข่ดาวจะหลับแล้วจะหลับแล้ว ไข่นิลไข่เจียวนะคะ นอนด้วยกัน ในตะกร้า ในตะกร้านะคะหรือว่าที่ฝนเล็บแมวนะคะนอนนอนนอนเอเอและเอเอนะเอเอ เอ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 นอนในเปล <laughs> เหมือนเปลเลยนะคะ เหมือนนอนในเปลเลยน่ารักมากๆเลย โอ้หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว หลับแล้ว นอนหลับแล้วนอนหลับแล้ว นอนลูกนอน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  นอนนอนนอนเออหลับหลับหลับไหมหลับไหม ตอนนี้หลับแล้วเนี่ยตอนนี้หลับแล้ว ตอนนี้หลับแล้วนะคะน่ารักมากๆเลย โอ้ยกอดกันด้วยกอดกันด้วย กอดกันด้วยโอ้ยนอนกอดกันด้วยน่ารักมากๆเลย นี่นะคะความน่ารักของเขานะคะ นี่ สามพี่น้องนะคะสามพี่น้องตระกูลไข่ แม่มุกอยู่ตรงนู้นนะแม่มุก นั่งอยู่บนโน้นนะแม่มุก ลูก นี่ ลูกแม่มุกนะคะนอนอยู่ตรงนี้สามตัว <laughs> ดูพัดลม ดูพัดลมหมุนหมุน สงสัยใช่ไหม ทำไมพัดลมหมุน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 อย่างนั้นน่ะ นอนนอนนอนเด้อนอนนอนน้องนอนแล้วนอนน้องหลับแล้วนะ จะหลับแล้ว นี่ดูเขากอดกันเด้อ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  สองตัวนี้กอดกัน นะ เล่นซน เล่นจนเหนื่อยเนาะนอนดีกว่าอากาศเย็นๆ วันนี้ฝนตกด้วยนะคะช่วงเย็นๆอากาศ ก็เลยเย็นนะคะฝนตก ฝนตกช่วงเย็นๆเนาะอากาศน่านอนนะคะ นอนนึกนอนนอนเนี่ยตัวนั้นหลับแล้วนะตัวนั้นนะหลับแล้วนะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กำลังจะหลับ เอเอและเอเอนอนด้วยกันนะ สามตัวนะคะนอนด้วยกันได้พอดีเลย <laughs> ว่าไงลูก นอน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  นอนนอนนอน น่ารักมากเลย น่ารักจริงๆเลย เดี๋ยวตัวสีดำอยู่ตรงกลางนะคะ นอนลึกนอนลึก ได้ยินเสียงคนเดินอยู่หน้าบ้าน นอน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  ว่าไง เล่นเหนื่อยแล้วใช่ไหม เสียงก่อสร้าง เสียงเขาก่อสร้าง เดี๋ยวตัวนี้กอดพี่ใช่ไหมลูก กอดพี่นินใช่ไหม นอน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  ไปละ <laughs> โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วตัวสีดำไปแล้ว ค่ะ ฝากชมคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เหลืออยู่สองตัว นอนท่าเดียวกันเลย เอ๊ะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวนอนท่าเดียวกันเลย ฝาแฝดนะคะเนี่ย ฝาแฝด แมวฝาแฝด